ผิดพลาดคือการแก้ไข ทำให้มันถูกต้อง แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองทำล่ะ เราตั้งคำถามเราตั้งข้อสงสัยได้ไหมว่ามันผิดพลาด มันไม่เป็นธรรม คุณก็ต้องรับฟังด้วยว่าสิ่งที่พวกคุณกระทำกันมันคือการจงเกลียดจงชังมันคือการอาฆาตพยาบาท เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเคยรับฟังเคยรู้เรื่องไหม คุณรับเรื่องร้องเรียน คุณรับเรื่องร้องเรียนเรื่องราวของคนในหมู่บ้านเหล่านั้นคุณเคยตรวจสอบไหมว่าในหมู่บ้านเหล่านั้นมันมีปัญหา คุณเคยตรวจสอบหรือไม่ว่าคนที่ถูกร้องเรียนนั้นมันมีปัญหากัน ผู้ร้องกับผู้ถูกร้องมันมีประเด็น มันมีปัญหาโต้แย้งมันมีปัญหากันในสื่อโซเชียลมานมนานกาเลน เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเคยเปิดหูเปิดตา เคยสืบสาวราวเรื่องก่อนไหม ก่อนที่จะลงพื้นที่ ก่อนที่จะลงตรวจสอบไม่ใช่สักแต่ว่าโดนตรวจสอบโดนจี้โดนบี้และจะต้องไป นั่นคือสิ่งที่คุณผิดพลาด คุณต้องออกมายอมรับ พวกเจ้าหน้าที่เหล่านั้นคุณต้องออกมายอมรับ ว่าคุณทำผิดพลาด คุณเริ่มกัดกระดุมเม็ดแรกผิด คุณก็รู้เขาให้ชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่ของผู้ถูกร้องเรียน เขาให้ชื่อจริงนามสกุลจริงของผู้ร้องเรียน คุณไปงุมมาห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 าอะไรอยู่ ทำไมคุณไม่ตรวจสอบก่อน ว่าผู้ถูกร้องเรียนเป็นใคร ผู้ร้องเรียนเป็นใคร คนเหล่านั้น มีประเด็นมีปัญหากันหรือไม่ คุณสามารถใช้มือของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนติดต่อตรวจสอบเข้าไป ติดต่อไปทางอำเภอติดต่อเข้าไปทางหมู่บ้านว่าคนนี้ที่ถูกร้องเรียนเป็นใคร ชื่อนี้ คุ้นๆชื่อนี้เหมือนกับเคยได้ยินข่าวและในหมู่บ้านแห่งนี้มันมีประเด็นกันมาตั้งสี่ห้าปี ทำไมคุณไม่ทำ เราตั้งคำถามว่าทำไมคุณไม่ทำ ทำไมคุณไม่เช็คข้อมูลก่อน เขาบี้เช้าบี้เย็นคุณก็ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นอะไรนักหนาวะบี้เช้าบี้เย็น บี้ให้กูลงตรวจบี้ให้กูลงจับอยู่นั่นเนี่ย มันเป็นอะไรกันนักหนา นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำไหมเจ้าหน้าที่ แต่คุณไม่ทำ คุณไม่มีข้อมูล ใช่ไหมคุณไม่รู้ ว่าคนร้องกับผู้ถูกร้องมีปัญหากันอยู่ คนร้องกับผู้ถูกร้องมีประเด็นกันอยู่ในโซเชียลทุกวี่ทุกวัน คุณไม่ตรวจสอบใช่ไหม คุณถึงได้ปล่อยไก่ออกมาตัวเบอร์ คุณถึงได้ทำผิดพลาดตั้งแต่ครั้งแรก ผู้ถูกร้องไม่เคยได้รับการ แจ้งเตือน ผู้ถูกร้องไม่เคยได้รับการแจ้งเตือน จากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเลยว่าเฮ้ย คุณถูกร้องเรียนนะ พวกเราจะลงทำการตรวจสอบนะ คุณควรจะอยู่แล้วก็อำนวยความสะดวกให้พวกเราลงรับการตรวจสอบ คุณควรจะอยู่คุณควรจะเผชิญหน้ากับเราเพื่อรับการตรวจสอบ คุณควรจะให้ความกระจ่าง ว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนมานั้นคุณได้กระทำผิดจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ยืนยันวันเวลานอกันให้แน่นอนชัดเจนว่าเราจะลงวันนี้เมื่อไหร่วันไหนอะไรยังไงตอนไหน เพื่อจะทำข้อมูลให้มันกระจ่าง เพื่อจะได้ทำให้มันถูกต้อง เพื่อจะได้ไม่โดนโจมตีจากอีกฝั่งหนึ่งว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ดต้องมาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ เพื่อเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายคุณ ต้องแจ้งเตือนเขาก่อนไหม แต่นี่สิ่งที่ทราบมาคืออะไรคุณไม่แจ้งเตือน คุณไม่ติดต่อคุณไม่สอบถามข้อมูลเบื้องต้นจากใครเลยแต่คุณรับฟังจากผู้ร้องเรียนแต่เพียงผู้เดียว แล้วคุณก็เชื่อมั่นปักใจเชื่อได้แล้ว ว่าอีนี่มันต้องทำผิดแน่นอนไม่งั้นมันคงไม่มีคนร้องเรียน การทำงานของพวกคุณมันผิดพลาด และที่สำคัญคุณก็ไปลากคนอื่นมาปล่อยไข่อีกคุณก็ไปลากเจ้าหน้าที่ตำรวจมา ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจโดนโจมตีโดนกล่าวหาอีกว่าทำเกินกว่าเหตุ คุณได้ข้อมูลมายังไง เจ้าหน้าที่ฝ่าย กรมทรัพย์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายน้ำบาดาลคุณได้ข้อมูลมายังไง คุณจึงต้องไป ขอกำลังคุ้มกันมาขนาดนั้นมากันสองรถกระบะ ทำปานประหนึ่งว่าอีคนที่ถูกร้องเรียนเนี่ยเป็นผู้ทรงอิทธิพลเป็นผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านเป็นนักการเมืองใหญ่ แค่ลงไปตรวจสอบถ้าคุณไปกันเงียบๆไปกันเฉพาะตัวคุณและคุณแจ้งให้เจ้าของบ้านทราบ คุณคิดว่า เขาจะไม่ให้คุณตรวจสอบนะ แต่นี่คุณทำปานประหนึ่งเหมือนว่าเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลเป็นผู้มีอิทธิพลในตำบลในชุมชนเหล่านั้นถ้าเข้าไปปุ๊บ ก็ต้องมีการต่อต้านจะต้องมีการใช้โล่มนุษย์ต้องมีการที่ระดมพลขึ้นมาเพื่อต่อต้านกับเจ้าหน้าที่ระดมพลกันขึ้นมาเพื่อโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่คุณคิดไปเองใช่ไหม คุณมโนไปเองใช่ไหม คุณทำเกินกว่าเหตุใช่ไหมคุณ over sexualize คุณแสดง action เกินไปไหมเจ้าหน้าที่นั่นคือสิ่งที่ต้องถาม คุณได้รับข้อมูลมายังไง เป็นเพราะคุณฟังข้อมูลด้านเดียวใช่หรือไม่คุณไม่ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนจะลงพื้นที่ใช่หรือไม่ คุณจะในหน้าแหกหน้าแตกนั่งหน้าเหลือหลา พอเขาขึ้นไปโต้แย้งกับคุณบนโรงพัก คุณที่นั่งหน้าเจือนมองอืออะพูดไม่ถูก เพราะว่าอะไรคุณ over sexualize คุณแสดง action เกินเหตุ คุณไม่ตรวจสอบอะไรเลย แต่คุณก็ลงพื้นที่แล้ว นั่นคือการดำเนินการที่ผิดพลาดของพวกคุณ คุณจะมาแก้ไขข้อมูลย้อนหลังคุณจะมาแก้ไขย้อนหลังแต่มันผิดพลาดไปแล้ว ผู้หญิงตัวดำๆตัวเล็กๆคนหนึ่งหากินหาเช้ากินค่ำอยู่กับลูกสองคน คุณต้องใช้เจ้าหน้าที่ บ้านเมืองเจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปล้อมกรอบขนาดนั้นลงไปเพื่อคุ้มกันพวกคุณขนาดนั้นพวกคุณไปกันหกเจ็ดคนสองคนแม่ลูก พวกคุณเป็นเจ้าหน้าที่ไปกันหกเจ็ดคนแล้วมีตำรวจอีกสองรถคันกระบะเนี่ย นั่นคุณคิดว่าที่ตรงนั้นคือที่ที่เป็นผู้ทรงอิทธิพล ที่ตรงนั้นคือเจ้าหน้าที่หรือว่านักการเมืองท้องถิ่น คือถ้าคุณลงไปหกเจ็ดคนแค่นั้นคุณจะต้องโดนล้อมกรอบคุณอาจจะไม่มีชีวิตรอดออกมาใช่ไหม คุณมองแบบนั้นใช่ไหม คุณถึงได้ทำแบบนั้น คุณต้องออกมายอมรับความจริงก่อนเจ้าที่ว่าคุณทำเนินการผิดพลาด คุณทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ คุณทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งกับลูกต้องถูกประจาน มีการออกมาพูดอะไรไหม มีการออกมายอมรับความผิดไหมเจ้าหน้าที่ว่าคุณทำเกินกว่าเหตุ คุณต้องออกมายอมรับความจริงก่อนไม่ใช่ว่าเห็นอยู่ว่าเออมันผิดเพราะฉะนั้นมันผิดจะต้องไปบี้บี้บี้ คุณจำไปประหนึ่งว่าพอไปถึงปั๊บ พอเรียกมันมาเจอหน้าปุ๊บคว้าข้อมือปั๊บ จับมันข้อหากระทำความผิดดำเนินการเลย โดยที่มีไอ้พวกที่ร้องเรียน ไปคอยตั้งข้องไลฟ์สดประจาน คุณต้องการเป็นแบบนั้น ให้ภาพออกมาแบบนั้น นั่นคือการตัดกระดุมเม็ดแรกที่ผิดของพวกคุณมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้าเขาจะมีการตอบโต้โต้กลับเพื่อปกป้องสิทธิตัวเอง การกระทำหลังจากนั้นของผู้ที่ถูกกระทำมันเป็นการตอบโต้โต้กลับและเพื่อปกป้องสิทธิตัวเองและก็ทวงถาม ว่าคุณทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าคุณรังแกประชาชนหรือเปล่า ถ้าอีดำกับลูกสองคนเป็นประชาชนม่อม่อแม่แม่ตามียายมาไม่มีโซเชียลในมือไม่มีผู้ติดตาม ก็คงได้แต่นั่งร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เรียกร้องความสงสารอยู่ตรงนั้น เพราะว่าอะไรตกอกตกใจสิ กูไปฆ่าคนตายหรือยังไง ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงได้ลงกันขนาดนี้ มันปานประหนึ่งเหมือนบอกว่าฆ่าคนตายหรือว่าไปย้อมล้อมจับพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ มีสายรายงานมาแน่นอนแล้วว่าอีบ้านนี้ค้ายาเสพติดรายใหญ่มีของอยู่เป็นล้านเม็ดต้องลงเจ้าหน้าที่ปุ๊บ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  ขนมาเกือบหมดสภเนี่ย เคยมีเจ้าหน้าที่คนไหนออกมายอมรับความผิดไหมอ่ะ ก็ไม่มีนะที่เห็น แล้วเจ้าหน้าที่ก็เหมือนกัน เจ้าหน้าที่ ฝั่งบาดาลนี่ ผิด ทำดำเนินการไม่ถูกต้องแล้วหนึ่ง เจ้าหน้าที่สภ ก็ไปเป็นกับเขา พลอยไปเป็นกับเขา ไม่ตรวจสอบก่อนเลย ว่าคุณมาขอกำลังคุ้มกัน คุณมาขอกำลังคุ้มกันอำนวยความสะดวก ต้องการเจ้าหน้าที่ลงไปเนี่ยเหตุผลคนใด เหตุผลคนใดทำไมคุณถึงมาขอเจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายบ้านที่คุณจะลงตรวจสอบนั่นน่ะ คุณมีมูลฐานความผิดคุณได้รับเรื่องร้องเรียนมาว่ายังไง ทำไมคุณถึงขอเจ้าหน้าที่ลงไปคุ้มกันเยอะแยะขนาดนี้ทั้งที่คุณมากันหกเจ็ดคน บ้านนั้นก็ทรงอิทธิพลเหรอ บ้านนั้นก็ผู้มีอิทธิพลเหรอผู้มีอำนาจเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเหรอเป็นคนมีที่มีอำนาจบาดใหญ่เหรอ ทำไมเจ้าหน้าที่สภไม่ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเหมือนกันพอเขาขอปุ๊บให้ปั๊บ ขอปุ๊บให้ปั๊บ ปุ๊บปั๊บรับโชคกันเลย นี่ก็คือความผิดพลาดเม็ดที่สองของกระดุมที่คุณกลัด